สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีค่ะ
มาจากวันนี้พี่โยครับพี่นกยูงก็มาหากินข้าวนอกบ้านนะจ๊ะพอดีเลิกงานวันศุกร์แล้วก็เลยอยากแบบว่ามาพักผ่อนผ่อนคลายนะจ๊ะหลังจากที่ว่าทำงานมา
เจอกันแต่เวลากิน
เหนื่อยๆจ้ะก็เลยมาหากินข้าวนอกบ้าน แต่ว่าก็ไม่ได้มาแค่สองคนนะจ๊ะเดี๋ยวก็จะมี
ดารา
เพื่อนอ้อยตามมาอีกคนนึงนะจ๊ะแต่ว่ากำลังมาพี่โยมาถึงก่อนนะจ๊ะนี่ ก็เลยถือโอกาสมาก็มาร้านที่แบบโยเคยพาไปกินครั้งหนึ่งเลยจ้ะแต่ว่าตอนนั้นเขายังอยู่อีกซอยหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ย้ายสถานที่มาอยู่อีกที่หนึ่งนะจ๊ะก็เลย ตามมากินนะจ๊ะเพราะว่ามันอร่อย จากที่ว่าเคยอยู่ทางเข้าบ้านกอกนะจ๊ะของกระโทกก็เลยมาอยู่ทางเข้าบขสนะจ๊ะนี่โยก็เลย ตามมากินก็นี่แหละจ้ะนี่ แต่ก็เดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะจ๊ะกำลังมาแต่ว่าพี่โยก็สั่งกับข้าวสั่งอะไรไปเลยแหละจ้ะนี่ก็รอ ให้เพื่อนมาถึงนะจ๊ะแล้วก็จะได้ กันแต่ว่าเดี๋ยวคอยดูว่าเพื่อนจะมาสั่งอะไรเพิ่มไหมนะ อันนี้พี่ยุงก็สั่ง ไก่มาเลยนะจ๊ะนี่สองไม้แล้วก็ข้าวสวยพี่โยก็สั่งต้มแซ่บ นะจ๊ะแล้วก็พี่โยก็สั่งก้อยหมูนะจ๊ะ แล้วก็มีน้ำตกหมูอีกเพราะว่าเพื่อนออยนี่เขาจะกินหมูนะจ๊ะเขาไม่กิน พวกเนื้อพวกอะไรแต่ว่าพี่โยก็ กินเนื้อกินอะไรอยู่นะจ๊ะก็เลย สั่งต้มเนื้อมากินนะจ๊ะ เดี๋ยวก็นั่งรอ ของที่ว่าให้พี่เจ้าของร้านก็ทำแป๊บนึงนะจ๊ะแล้วก็ ค่อยมาดูกันว่ามีเมนูอะไรหน้าตาเป็นยังไงดึงนะจ๊ะ เดี๋ยวนั่งรอเพื่อนได้จ้ะ นะจ๊ะ กับข้าวก็มาหนึ่งอย่างเลยจ้ะ เป็นก้อยหมูได้จ้ะแต่เป็นก้อยแบบซุกนะจ๊ะนี่ ใส่เลือดใส่อะไรจะแบบให้เจ้าของร้านทำให้แบบซุกนะจ๊ะเพราะว่า จะได้กินแบบซุกๆนะจ๊ะ ข้าวเหนียวก็มาเลยจ้ะอันนี้โยกินข้าวเหนียวแต่ว่าพี่นกยูงเนี่ยกินข้าวสวยได้จ้ะ อันนี้ก็จานผัก แต่เดี๋ยวยังต้องรอเพื่อนอีกทีนี้นี่แหละจ้ะก็อาหารก็ค่อยๆมาเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่พี่โยก็จะให้ดูเรื่อยๆเลยว่ามีอะไรมาดึกนะจ๊ะวันนี้
ไม่ มันอยู่ของมันดี
นะจ๊ะ นี่ก็มีต้มแซ่บมาเดี๋ยวจ้ะ ต้มแซ่บร้อนๆจ้ะ มาเดี๋ยวจะมากินกับพี่โยพี่โยก็นั่งกินไก่กับข้าวเหนียวรอเพื่อนอยู่ที่จ้ะ
ที่หาคือเป็นมาเลย
ฮะ
เพิ่มบ่อเลย
แล้วก็ ตัวดัง <laughs> ฟ้ามืดๆมันฝนจะตกด้วยจ้ะนี่
จะขยับ
มาจากมากินเด้อ โยกินข้าวเหนียวก็ไก่ อย่างรอมาแล้วค่ะเพื่อน
เป็นว่าแบบที่อยู่ โยมปะ บอกที่ตามเลย
นะ
เดี๋ยว
สุดยอดนะประตูประตู
<laughs> เหมือนใคร เหมือนใครที่ไหนล่ะ
เพื่อนกับมาแต่จะ เดี๋ยวคอยดูว่าเพื่อนออยจะสั่งอะไรเพิ่มอีกจ้ะ ยุ่งไปสั่งลูกชิ้นเพิ่ม
ดูลูกชิ้น นั่น
อุ้ย
เอาอุ้ย
ตกใจอะไร
อุ้ย
อันนี้เพื่อนอ้อยก็มาเดี๋ยวจะนี่
เขาต้อง
เปิดอยู่เหรอ
เวลา
สวัสดีค่ะ
<laughs> มารยาทเรียบร้อยมาเลยจ้ะเพื่อนตอนนี้
การทะเล
กำลังจะวีแล้วนะคะ
แบบทำที่
อ่าใส่ไก่ซื้อไก่มา
ตัวไหน
หมดแล้วเออผู้ดักจะ
กระดาษหมู
อ๋อไก่
ยืนรอ
จองหมดแล้วเหรอ
อืมจ้า ครับมันแล้วเจ้ามันแล้วเนี่ย
แต่เพื่อนมาแล้วก็ลงมือได้เลยจ้ะนี่
มาเด้อจ้ะ หิว
อ้อย อ้อย
พอ พอแล้ว
ยังไม่ได้สั่งข้าวเลย
เออเขา
ไม่ไม่ยอมฟังอะไรเพื่อน
บอกว่าปั๊บก็จะเป็นเจ้าของร้าน
อืม ต้มแซ่บอร่อยจ้ะนี่ข้าวยังไม่ได้สั่งให้เลยไม่รู้จะกินข้าวอะไรไง
ยังนี่ เธอสั่งอะไรมากินหนึ่ง
อันนี้มีต้มแซ่บอันนี้ก้อยหมูการน้ำตกหมูสั่งมาน้ำตกหมูมาไปให้เดี๋ยว
อันนี้อะไร น้ำตกหมูใช่ไหม
เออ
ได้ พอดีเพื่อนเขาไม่กินเนื้อจากก็เลยสั่งหมูมาให้แกจะเอาข้าวอะไรก็บอกเขาถ้าฉันไม่รู้ว่าแกจะกินข้าวอะไรไง
แต่ว่าเขาจะดีเป็นแบบตามที่แบบเขาแบ่งก็ต้องเป็นเจ้า
เราเอาเอาข้าวเหนียวกันไหน
เอาดูดู
บอกเขา
จานมันแบ่ง
เอา ไม่เอากินข้าวเหนียว
เนาะ แบบแบบ
เดี๋ยวขยับหมูไปไกลๆเพื่อนก็จะพอดีเพื่อนไม่กินเนื้อ เห็นหน้าตาแบบนี้ไม่กินเนื้อเดี๋ยวจะ
เอาข้าวเหนียว ข้าวสวยหมดยัง
เอาเดี๋ยวจะว่าเขาสวยหมดจากนี่
ไม่ข้าวสวย
เขาแบบเขา
ข้าวสวยหมดยัง ฮะ หมดยัง
พอดีเพื่อนทำงานมันเหนื่อยจะหิว
เออแก้วก็ยังไม่ได้
พวกบริการตัวเองไม่มีแก้วอยู่ตรงนั้น
อยากเขากลัวเขาบริการ
แต่สำหรับน้องอ้อยมากก็ต้องบริการเองนะจ๊ะ บริการตัวเอง
ยาว
นานๆเจอกันทีเลยจ้ะกว่าจะได้นัดพบปะสังสรรค์กัน
ก็ต่างแยกย้ายทำงาน
อย่างพี่โยกับพี่ยูเนี่ยก็ได้เจอกันบ่อยนะจ๊ะเพราะทำงานอยู่ที่เดียวกันไกลๆกันนะจ๊ะแต่ว่ากับเพื่อนออยนี่คือนานๆได้เจอกันทีนานๆก็จะนัดกันมาเจอกันสักทีหนึ่งนะจ๊ะ
เพราะตอนนี้เนี่ยมาทำงาน อยู่กรมทางหลวง
สาวโรงงาน
เป็นสาวกรมทางแล้ว
เนี่ยปลา
ปิ้งไก่ย่าง
ปลากับปิ้งเป็นเลย
เค็มไหม ไก่ย่าง
ดูเห็นแบบ เป็น
ปากมืดขึ้นเหมือนฝนจะตกเลยจ้ะนี่
นู่น เอ้า
คือไปอะไรตัก ตัก
อ๋อเหรอ
แล้ววันนี้ก็เป็นวันศุกร์เลยนะจ๊ะพอดีพรุ่งนี้หยุดงานก็เลยถือโอกาสมาพบปะสังสรรค์กันแล้วก็กินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ ไม่ว่าจะไปเอาน้ำอีกใช่ไหม นี่พี่หนกยุ่งก็ สั่งลูกชิ้นมาเพิ่มอีกเลยจ้ะนี่ วันนี้จะว่าจะกินให้เต็มที่เลยจ้ะ
เอาไว้ชุด ในร้านที่
นี่ก็เป็นร้านที่ว่าพี่โยเคยพาไปกินตรงทางเข้าบ้านกอกนั่นแหละจ้ะ
ยายมาอยู่ตรงนี้
พอดีย้ายมาอยู่ในทางเข้าบขสนะจ๊ะ
ในเมืองหน่อย
บขสของโชคชัย
อ่าดูดู
อร่อย ก็ไม่เผ็ดมาก
พอดีเลยอืม น้ำร้อนๆมาใส่เขาเลยเอาเยอะ
มาเลยจ้ามากินข้าวด้วยกัน
นั่งอยู่เฉยๆลูกนั่งอยู่เฉยๆมันไม่ทำอะไรหรอกนั่งอยู่เฉยๆอย่าเดินนั่งดี
ไม่รู้ว่าเพื่อนสาวไปสั่งอะไรเพิ่มไหม
ไม่รู้
เอา
ไก่ไม่ได้ ไก่ไม่ได้ไก่มด
ข้าวสดมาก
ไม่ทัน
อืม
เขานั่งเฝ้า
เดี๋ยวยังเหลือน้ำตกหมูอีกเลยจ้ะจานหนึ่ง
นั่งเดินทางก่อนอะไรในวัน
มานั่งกินก็ไม่ได้พูดคุยอะไรนะจ๊ะต่างคนต่างหิว กินอิ่มก่อน
หรือ
เดี๋ยว หิวอยู่ค่ะ หนูข้าวสวยเนี่ย มานี่เลย หล่อนแฟดเลย
ร้านสบู่
ไปดูจานเลย
เดี๋ยว
เนาะ
อืม
เอาอีกไหมล่ะ
แล้วก็เลยแบบอะไรละ ไป
นี่วันศุกร์ก็เลยถือโอกาสนัดเพื่อนสาวมากินข้าวนอกบ้านเลยเด้อจ้ะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปดูแมรี่ดูน้องแนนทำกับข้าวกินข้าวนะจ๊ะ หากินข้าวนอกบ้าน
เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
มันฝ่าฝน
แต่บรรยากาศก็อึมครึมเหลือเกินมันฝนจะตกเลยเด้อจ้ะนี่นะ
อะไรล่ะ อะไรประเภทที่ไม่เอาถูก ถ้าไม่รอแล้วเนี่ย
นี่แม่เพราะว่าเอาแบบกลางๆไม่ต้องเผ็ดมาก
เนี่ย
มันเจ็บอะไร
เนี่ย
อามีนเหรอ
อย่างที่ว่า พี่ เอฟ ซี เคยเห็นเลยนะจ๊ะว่าพี่นกยูงจะกินเผ็ดไม่ได้นะจ๊ะกินอะไรก็จะออกอาการเผ็ด
สองตัว
เพื่อนอ้อยนี่ก็กินไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะบางอย่างกินเผ็ดไม่ได้เลย
ข้าวอร่อยมาก อร่อย
แยกจ้า
แล้วแต่เอาสวย
ไม่ต้องเอาไม้ออก
ยังไง
เอาได้แล้วครับ
เอามา
เรามาส่ง ต้องอะไรอ่ะ แล้วนานๆกินนอนแบบ
อร่อยเลยจ้ะมีแต่ของอร่อยอร่อยมากินด้วยกันได้จ้ะ
บอกพิกัดค่ะ
ได้
บอกพิกัดทาง ร้าน ลาบบ้านกอก พิกัดตรงเอ่อทางเขาบกสใหม่ ของอำเภอโชคชัย อยู่ตรงข้ามกับศาล เอ่อ ศาล
อ่าครับผม
สามรอบ
ศาลพระพรหม
สามรอบ
ทางเขาร้านเก้าบาท ร้านขายส่งเก้าบาท
ใช่
โมบาย
ถ้าเลี้ยวเข้ามาก็
วันไหนทำมา
อยู่ขวามือเลยจ้ะร้าน
คุณนา
อยู่ใกล้ถนนเลย
ไออยู่บอกแม่ ไอก่อนนะ
เออ งานเลยเรา แย่
ลุง
อ๋อ
ลุงจั่ว
แต่บนมีไข่หรอกจ้า
อันนี้น้ำตกหมูมาอีกหนึ่งจานเลยจ้ะนี่สั่งให้เพื่อนอ้อยด้วยจ้ะเพราะว่า เพื่อนอ้อยไม่กินเนื้อวัวจ้ะก็เลยสั่งน้ำตกหมูมาให้นะจ๊ะ ตาหนาเสร็จเลยจ้ะ
หยุดไหมพรุ่งนี้ไม่ต้องไปหรอกมั้ง หยุดเนาะ
อร่อยมากค่ะที่นี่
ไปเปิดไฟหน้าบ้านเราไม่ได้เปิดไฟหน้าบ้าน ก็เร็วๆ ไม่มีใครอยู่ฝั่งเรา แล้วก็มาเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เป็นน้ำตก
ร้านพี่เขาขายดีมากจากลูกค้ามาสั่งของตลอดเลย อันนี้ไก่ย่างกับมดเลยจ้ะ เพื่อนอ้อยอยากกินไก่ย่างไม่ได้กินละ
ก็อย่างไม่ทันค่ะ
สำหรับพี่โยก็ยังถือว่าไม่เผ็ดนะจ๊ะยัง ต้องกินเม็ดพริกไปด้วย แล้วพี่ผู้หญิงที่ว่ามาช่วยถืออะไรที่
เมียเรา
เนี่ยเขา
แม่
แล้วทำไม
ดีเลย
เขาไปถือตรง เดี๋ยวหาย
มาดิจ้า
นัวมากนัวมาก
อาจจะ หย่อนแสงไฟนิดหน่อยจะเพราะว่ามันมีแสงไฟตรงนี้กับพี่โยตั้งกล้องตรงนี้ด้วย อันนี้ต้องตั้งฝั่งนี้เนาะแต่ก็
ใช่
แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะให้เห็นหน้าเพื่อนอ่อยแบบ <laughs> สลัวสลัวหน่อยก็ได้นะจ๊ะนี่ ข้าวเหนียวก็หมดไปหนึ่งห่อเลยได้จ้ะนี่กินตั้งแต่ตอนรอเพื่อนได้
งานฤดูหนาวปากช่องหลายหลายคนขายของหลายหลายขาย
ว่าปลากินสลาย
เนาะ
ว่าปลากินสลาย
จ้ะ จากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็จะนั่งกินกันไปเรื่อยๆเลยจ้ะเพื่อนสาวก็อร่อยอร่อยอย่าเลยโยกับมด
เอาแล้วหมดถุง
พี่โยกับมดข้าวเหนียวไปห่อหนึ่งพี่โยกับมดข้าวสวยไปถุงหนึ่งเพื่อนกับมดข้าวสวยไปถุงหนึ่งนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า